คำว่าลูกศิษย์หลวงพ่อปานในบรรดาท่านพุทธบริษัท ก็จงอย่าคิดว่าเหมือนหลวงพ่อปานทุกองค์ หรือว่าจะปฏิบัติคล้ายคลึงหลวงพ่อปานทุกองค์ก็หาไม่ ความจริงแล้วพระที่ปฏิบัติตามหลวงพ่อปานจริงๆนะมีไม่ถึง ร้อยละสอง เพราะกล่าวด้วยความจริงใจนอกนั้นก็เป็นพระที่อาศัยบารมีกินทั้งนั้น แต่ถ้าว่ามีอาการเบ่งเวลาไปทางไหนก็บอกว่าพระวัดบางนมโคคนก็มีความเคารพถือว่าเป็นศิษย์หลวงพ่อปาน อันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดา แต่ถือว่าหัวหน้าท่านดีแต่ลูกน้องจะดีเหมือนกันทั้งหมดไม่ใช่ แม้แต่ที่วัดท่าซุงนี่เองก็เหมือนกัน ก็จงอย่าคิดว่าท่านจะเป็นนักสมถวิปัสสนาด้วยกันทุกองค์ บางองค์ก็ยังถือว่าปฏิบัติถูกตามพระธรรมวินัยใช้ได้ก็มีอยู่ บางองค์ที่มีการเคร่งครัดมัธยัสถ์ในสมถภาวนาก็มีอยู่ก็ถือว่าใช้ได้ ก็ถือว่าทำงานกันตามหน้าที่รู้สึกว่าจะดีกว่าสมัยนั้นมาก รวมความว่ามาพูดอาตมาเองก็แล้วกัน เมื่อสมัยที่บวชใหม่ๆก็มีผ้าห่มไม่ดี ผ้าก็เป็นผ้าดิบ เมื่อบวชเข้ามาแล้วก็มีความรู้สึกว่าบวชเข้ามาประมาณหนึ่งเดือน อารมณ์ของพระหนึ่งเดือนนี่ความเป็นพระน้อยเต็มทีนอกจากระวังพระธรรมวินัย เพราะอะไรเพราะว่า เห็นอะไรมันดีหมด เห็นทรัพย์สินต่างๆมันก็ดีหมดเห็นสาวๆก็สวยหมด ก็มาคิดในใจว่าผ้าเหลืองไม่ได้ทำให้กิเลสหด ถ้าอย่างนั้นก็ลองปฏิบัติธุดงค์ดูธุดงค์สิบสามเนี่ยบรรดาท่านพุทธบริษัท มันไม่จำเป็นต้องเข้าป่าเข้ารกเสมอไปหรอก ไปถามหลวงพ่อปานนะบอกอยากจะปฏิบัติธุดงค์ตามแบบฉบับ ในธรรม วิภาคปฏิเจตสองจะทำได้ไหม ท่านบอกว่าทำได้ ท่านถามว่าเธอต้องการอะไร เพราะต้องการอันดับแรกเอกะ เอกะธุดงค์นั่นหมายความกินข้าวเวลาเดียว สอง ติจีวรา ก็ใช้ผ้าสามผืนภาษาไทยดีกว่า เอาสองอย่างนี้ก่อนเพราะว่าปานบอกได้จะจะขึ้นให้ และท่านก็แนะนำในการปฏิบัติธุดงค์กินข้าวเวลาเดียว ใช้ผ้าสามผืนแต่ความจริงก็มีผ้าอาบผ้าอาบน้ำฝนเพิ่มขึ้นมา ก็มีเป็นผ้าผลัดมาถึงเวลาวันโกนทีก็ซักซ้อมสบงจีวรใช้ผ้าอาบนุ่ง ย้อมก็ทีวันโกนก็ย้อมทีผ้าสมัยนั้นต้องย้อมผ้าสีตก ผ้าสีตกไม่ดีทำให้พระสีสวยเพราะสีผ้าตกเข้ามาในเนื้อพระ ลองกินข้าวเวลาเดียวอยู่หนึ่งปี กินข้าวเวลาเดียวอาหารที่วัดบางโคเวลานั้นไม่ได้ฟุ่มเฟือยไม่ได้มากมายเหมือนกับวัดท่าซุงเวลานี้ มันก็เหมือนกับวัดท่าซุงเมื่ออาตมามาอยู่ใหม่ๆคือไม่ค่อยยังมีอะไรกิน หลวงพ่อปานยังต้องแกงหม้อใหญ่ๆหนึ่งหม้อหุงข้าวก็ทะข้าวก็ไม่พอกินบิณฑบาต แกงก็ไม่พอ กับข้าวที่กินกันฉันเช้าแล้วก็ต้องเก็บไว้เพล ก็ลงความเพลกับเช้ากินกับข้าวเหมือนกัน พอมาถือเอกาข้าวกับข้าวที่ถือว่าเป็นพื้นฐานก็คือหนึ่งปลาย่าง ปลาย่างกับน้ำปลา แล้วก็พริกแห้งบ้างพริกกินหนูบ้างอะไรก็ตามเท่าที่มีหั่นใส่ กินเป็นประจำอย่างนี้ทุกวัน บางทีมีผักบุ้งกับผักบุ้งมาต้มก็กินกับน้ำปลากับพริก พริกก็เผ็ดน้ำปลาก็เค็มผักบุ้งก็จืดๆก็ใช้ได้ แบบนี้หนึ่งปี สังเกตดูแล้วว่ากิเลสมันตกไหม แต่ว่าว่าจะกินข้าวเวลาเดียวถือผ้าสามผืนก็ทำตัวเสมอกับพระต่างๆ คือว่าเกิดยังสมาคมกับท่านตามปกติเวลาที่ว่างจากการเจริญกรรมฐาน สำหรับกรรมฐานนี้ว่ากันปกติตั้งแต่วันแรก ก็เป็นนั้นว่ากินข้าวเวลาเดียว มาหนึ่งปี สังเกตดูกำลังจิตใจ ทั้งทั้งที่เจริญสมาธิกรรมฐานด้วยสมัยแรกก็ใช้ภาวนาว่าพุทโธอย่างเดียว ได้ใช้กำลังวิปัสสนาญาณบ้างก็ไม่มาก ก็แต่ก็ทำแบบนกแก้วนกขุนทอง แต่ว่าภาวนาไม่ไม่เลิก ภาวนานี่ไม่เลิกแน่เดินไปเดินมาก็ภาวนา เป็นไว้แต่คุยกับเพื่อนคุยกับเพื่อนก็คุยไปเมื่อเลิกคุยก็ภาวนา เวลาไปบิณฑบาตก็ว่าอิติปิโสว่าเรื่อยไปจนกว่าจะกลับนึกในใจนะ อย่างนี้หนึ่งปีกิเลสไม่ตกเลย มองดูสาวๆยังสวย มองดูเงินทองยังมีค่า ยังมองดูทุกอย่างท่าทางมันยังดี ก็นึกในใจว่าการถือเอกานี่ ก็กินข้าวเวลาเดียวบางคนก็ถือว่าเคร่งครัดมัธยัสถ์ แต่เนื้อเนื้อแท้จริงๆแล้วก็กิเลสจะท่วมหัวตามเดิม ต่อมาเกิดความรู้สึกขึ้นมาว่าหลังจากนี้ไปเราจะไม่กินของคาว จะเรียกว่ากินเจหรือกินเจก็กินอะไรก็ตามใจเถอะ ขึ้นชื่อว่าของคาวไม่กินแต่ก็ไม่บอกชาวบ้านให้ทราบ ว่าถ้าบอกแล้วเขาจะทำมาลำบากแล้วก็บิณฑบาตมาแล้วอะไรก็ตามที่มันเป็นของคาวเราก็ไม่กิน นั่งกินรวมวงกับพระธรรมดาธรรมดาไม่ได้แยกไปไหน เลือกกินในของที่มันไม่มีคาว ขณะที่ไม่กินของคาวนั้นใช้เวลาสามปี ก็ยังกินข้าวเวลาเดียวตามเดิม ในที่สุดกิเลสก็ไม่ตก สาวก็ยังสวยเงินก็ยังมีค่า วัตถุต่างๆก็ยังมีค่ามากสวยสดงดงาม ก็เลยมีความเข้าใจว่าการที่เราบำรุงปฏิบัติทางกายแบบนี้ ตามในองค์สมเด็จพระจินสีท่านทรงตรัสว่าการมรรคผลไม่ได้เกิดจากทางกายมันเกิดจากทางใจ แต่ว่ามีอะไรแปลกอย่างหนึ่งขณะที่ตั้งใจว่าจะไม่กินของคาว บังเอิญวันหนึ่งในระหว่างที่ยังกินไม่กินของคาวนั้นมีญาติโยมเขาถวายข้าวต้ม ข้าวต้มเครื่อง เขานิมนต์ทั้งวัด จะไม่ฉันก็เกรงใจเขาจะฉันก็คิดว่ามันเสียสัจจะเขาบอกว่า เอางี้ก็แล้วกันเจ้าข้า โปรดสักชามนั่นเถอะ ถึงแม้ว่าจะถือว่าไม่ไม่ไม่ฉันของคาวโปรดสักชาม พอกินเข้าไปช้อนที่หนึ่งทำท่าอืด พอช้อนที่สองอาเจียนทันทีอาเจียนอย่างหนัก ญาติโยมตกใจต้องหาของไม่มีคาวมาให้ พอพ้นสามปีไปแล้วก็กินของคาวตามเดิม อีตอนที่ถือเอกาด้วยไม่กินของคาวด้วยบรรดาญาติโยมทั้งหลาย กิเลสมันก็ดีตามเดิม ยังไม่ไปไหนเลยสาวสวยก็ยังสวยตามเดิมเงินมีค่าก็ยังมีค่าตามเดิม วัตถุต่างๆก็ยังสวยสดงดงามตามเดิมอารมณ์ต่างๆไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปนัก เป็นไว้ว่าจะคุมด้วยกำลังของภาวนา หรือพิจารณาบ้างในบางโอกาสเท่านั้นเอง ก็เป็นนั้นว่าปฏิปทาเดิมจริงๆนะแล้วก็สำหรับการปฏิบัติตัวก็เหมือนกันพระท่านนั่งคุยที่ไหนไปที่ไหนก็ไปด้วยกัน เว้นไว้แต่เวลาอยู่แล้วก็อยู่ในป่าช้าของเราตามปกติเราออกมาก็คุย คุยสนุกสนานตามปกติธรรมดา ไม่แสดงตัวว่าฉันกับเธอนะไม่เหมือนกันนะ ตัดมานะตัวนี้ออกไป ต่อมาก็มีความรู้สึกทางใจว่าเรานี่คงไม่สามารถชนะกิเลสแน่ ถ้าไม่ชนะกิเลส เราจะอยู่หรือเราจะสึกในเมื่อเราออกพรรษาไปแล้ว ก็มานั่งปรึกษากันสามองค์ ว่าถ้าเราอยู่ต่อไป เราก็ขาดจากงานที่เราเป็นลูกจ้างเขา นี่เราลาเข้ามาเพียงแค่ไม่กี่เดือนเวลานี้มันก็ครบแล้ว ถ้าหากว่าเราเกินเวลาไปถ้าเราสึกไปเขาก็ไม่จ้างเรา ถ้าเราจะอยู่ถ้าอยู่ไม่ตลอดมันก็ไม่ดีเหมือนกัน เวลานี้กิเลสทุกอย่างมันก็ห้ำหั่นเราเราไม่อยากกิเลส ถ้าอย่างนั้นเอาดีเอางี้ดีกว่าเราสึกกันดีกว่า สึกไปหากิเลสอยู่กับกิเลสให้มันช่ำใจให้มันเบื่อกิเลสเพื่อการเพื่อการการเข้าถึงกับกิเลส ในเมื่อเราเบื่อกิเลสแล้วก็บวชใหม่ ปรึกษากันตอนเช้า พอดีตอนเช้าหลวงพ่อปานท่านก็เดินผ่านมาถึงหน้าบันได แล้วก็ไม้ไม้เท้าเคาะบันไดป๊อกป๊อกป๊อกหันไปหาท่านยกมือไหว้ แต่บอกว่ายังไง จะไปหาไปเป็นขี้ข้ากิเลสอย่างนั้นหรือ มันไม่มีทางชนะมาหรอก ออกไปแล้วนอกจากตัวเราคนเดียวเราก็ห่วงขันธ์ห้า ต่อไปไม่ช้าในคุณระหว่างที่บวชที่นี่มีผู้หญิงเขาจองหลายคนนะ สามองค์เนี่ย แต่อย่านึกว่าฉันเป็นพระแก่ฉันไม่รู้ฉันรู้ว่าใครเขาจองเธอหลายคน แต่ที่เขาจองเธอหลายคนนะสักคนหนึ่งในจำนวนนั้นอาจจะชนะใจเธอ เมื่อเมื่อในเมื่อเขาชนะใจเธอแล้วเธอก็แต่งงานเขา แต่งงานก็เลยเป็นขันธ์สิบ คนเดียวขันธ์ห้าสองคนเป็นขันธ์สิบ ต่อมาลูกออกมาก็เป็นขันธ์สิบห้าลูกมาอีกก็เป็นขันธ์ยี่สิบ เพียงแค่ขันธ์ห้าอย่างเดียวยังมีทุกอย่างนี้จะต้องการขันธ์ ยี่สิบสามสิบสี่สิบขันธ์มันจะมีความสุขได้ยังไง ความห่วงใยที่คิดว่าจะตัดกิเลสแต่มันตัดไม่ออกกิเลสมันพอกมากขึ้นตัดสินใจเองก็แล้วกันนะ ว่าอยากจะเป็นอิสระและอยากจะเป็นขี้ข้าเขาต่อไป ท่านพูดแล้วท่านก็ยิ้มท่านก็เดินกลับ แล้วก็นึกในใจว่าเออมีเมียแล้วก็มีเป็นขี้ข้าเมีย มีลูกแล้วก็เป็นขี้ข้าลูกไปไหนไม่มีอิสระบวชต่อไปดีกว่า เมื่อมันทนไม่ไหวจริงๆแล้วก็สึก สึกแล้วเรารับจ้างที่เดิมไม่ได้แล้วก็ทำมาหากินปลูกผักปลูกหญ้าไปตามเรื่องตามราวก็แล้วกัน ฐานะก็พอมีอยู่บ้างมันไม่ร่ำไม่รวยก็ช่างมันเถอะมีพอกินไปวันหนึ่งวันหนึ่ง ก็ตัดสินใจอยู่ ก็ตัดสินใจว่านับแต่นี้ปัดนี้เป็นต้นไป เราออกธุดงค์กัน ธุดงค์ในวัดเราก็ทำแล้วหนึ่งใช้ผ้าสามผืน สองเอกา บางครั้งเราก็ถือเนสัชชิ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรรมฐานก็ทำแล้วเป็นปกติ กิเลสมันยังไม่ลดไปสักตัว ราคะความรักมันยังมี โลภะความโลภมันยังมี โทสะความโกรธมันยังมี โมหะความหลงมันยังมี มันยังมีตัวอยากจึงตัดสินใจธุดงค์ พรรษาที่สองตัดสินใจธุดงค์หลวงพ่อปานก็ฝึกธุดงค์ให้ ท่านก็ถามว่าเธอจะธุดงค์อย่างปกติหรืออุกฤษ ก็ถามว่าปกติเป็นยังไงขอรับท่านบอกปกติก็เดินไปตามหลังบ้าน หลักกฎตามหลังบ้านชาวบ้านเขาก็ใส่บาตรถ้าอุกฤษจะต้องเข้าป่าลึก ถ้าดีไม่พอเทวดาไม่ให้เข้ากิน ถ้าวันไหนคืนไหนจิตใจเราบริสุทธิ์ช่วงเช้าเทวดาจะใส่บาตรให้ เลยตัดสินใจบอกว่าผมต้องการอุกฤษครับทำมันอย่างจริงๆเอาจริงๆท่านก็เลยฝึกธุดงค์ให้อันดับแรก ก็ฝึกธุดงค์ในป่าช้า หาทางบิณฑบาตกับเทวดา โอ้แต่หากินกับเทวดาในบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลายมันยากจริงๆเอาบาตรไปแขวนกับต้นไม้แล้วยืนหลับตาพักหนึ่งภาวนาภาวนาตามตามความต้องการ พักใหญ่ๆเปิดบาตรดูมันจะมีบาตรเปล่าต้องกิน ทำแบบนี้มาประมาณสิบห้าวัน ต่อมาเป็นวันที่สิบหกหรือสิบเจ็ดจำไม่ได้ หลับตาภาวนาเฉยๆเพราะจิตเป็นสุข ก็จริงไอ้วันแรกๆแต่มันทำไม่ถูกก็คิดว่าเมื่อไรเทวดาจะมาเมื่อไรเทวดาจะมาภาวนาไปคิดถึงเทวดาไปจิตมันฟุ้งซ่าน ที่วันนั้นตัดสินใจตามนี้เทวดาจะมาหรือไม่มาก็ช่างเถอะฉันก็มีข้าวกินจากพระอื่นก็บิณฑบาตมาให้ก็ทำใจสบายจากอานาปานุสติ แล้วก็เจริญพุทธานุสติ เห็นภาพพระพุทธเจ้าเท่าที่เคยเห็น ที่ท่านเคยแสดงปรากฏสวยอารามมากโอ้โหแท่นใหญ่พระเร่อยิ้มแฉ่ง ยิ้มที่ปากแดงผมดำ สวยสดงามมีก็มีคนปฏิบัติอยู่คนหนึ่งชื่อพุทธ ถ้าเรียกมหาพุทธมหาพุทธ เห็นท่านก็ดูท่านเพลินชื่นใจ เดี๋ยวได้ยินเสียงฝาบาทดังก้ง ท่านมหาพุทธก็บอกว่าคุณลืมตาได้แล้วเทวดาใส่บาตรแล้ว วันนี้คุณทำถูกทำอย่างนี้ต่อไปทุกวันนะจะไม่ไม่พลาดจากการได้กินข้าวจากเทวดา พระภาพท่านก็หายไป พอลืมตาขึ้นมาเปิดฝาบาตรดูมีข้าวในบาตรสีเหลืองๆน้อยๆ และมีดอกไม้ที่ไม่เคยเห็นมาในการก่อน มีอยู่หนึ่งดอก เอาข้าวมากินมันมีรสหวานน้อยๆมีอารมณ์ชุ่มชื่น ตอนนี้ก็ได้ท่าแล้ว แต่ถ้าวันหลังต่อมาก็ใช้วิธีแบบนี้หลับตาพับ ไม่สนใจและกับใครสนใจกับพระพุทธเจ้าอย่างเดียวภาวนาพุทโธหายใจเข้านึกว่าพุทธใจออกนึกว่าโธ ถ้านึกถึงภาพองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่าที่เคยเห็น ตอนนี้ตอนแรกท่านมาเห็นตอนหลังเรานึกเห็นเอาเอง นึกเห็นเอาเองจิตก็เห็นภาพชัดเจนเหมือนกับที่ท่านมาให้เห็น พอได้ยินเสียงฟ้าบาดกงก็ยกมือไหว้พระพุทธเจ้าเสร็จลืมตาขึ้นมามีข้าวตามเดิม ซ้อมอย่างนี้อยู่ในป่าช้าสิบห้าวัน ถ้าถามว่าในยามปกติหลังจากนั้นกับพระอย่างอื่นก็เล่นกับเขาธรรมดา เขาคุยสนุกเราก็คุยสนุกเขาแบบไหนแล้วก็แบบนั้นก็ถือว่าแค่ใดก็แค่กัน เวลาปกติก็เป็นเวลาปกติ หลังจากนั้นมาครบสิบห้าวันเสร็จท่านส่งไปที่ป่าโน่นป่าศรีประจันอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรี สามองค์ไปซ้อมกันที่นั่นท่านบอกว่าอีกคราวนี้แหละแกถ้าแกไม่ได้กินข้าวเทวดาไม่ให้แกก็ไม่ต้องกินอะไรทั้งหมด เพราะไม่มีวัดที่อาศัยไม่มีบ้านที่อาศัยก็ไม่ไกลบ้านนัก แต่มันอยู่ในป่ากว่าจะเดินออกไปถึงบ้านได้ก็สองสามชั่วโมง ก็ยิ่งไกลตักเข้าไปความหวังไม่มีที่พึ่งอื่นอารมณ์ใจก็ยิ่งเป็นสุข อารมณ์ก็เป็นเอกคตารมณ์ นั่นก็หมายความว่าทุกวันกินข้าวเทวดาได้ทุกวัน และที่ดีไปกว่านั้น ในป่าที่มีความสุขจริงๆก็คือว่ากลางวัน ทั้งๆที่อยู่ไกลบ้านแสนไกลก็มีคนมาเพื่อเป็นเพื่อนคุย แต่คนที่มาคุยนะทุกคนตาแข็งหมดไม่มีใครกระพริบตาพวกนี้ไม่กลัวหวงเข้าตา เป็นผู้หญิงบ้างเป็นผู้ชายบ้าง ผู้หญิงแก่ผู้ชายแก่ก็ดี เราถือว่าท่านเป็นครูเวลานี้เราอายุยี่สิบปีกว่าๆท่านห้าหกสิบปีไม่ช้าเราก็ห้าสิบหกสิบปีเหมือนท่านพอเห็นท่านปั๊บเรามีความคิดอย่างนั้นท่านคนนั้นก็ยิ้ม ถามว่าท่านมีความรู้สึกอย่างนี้หรือ ก็ตอบว่าใช่ถามว่าโยมทำไมถึงมีความรู้สึกรู้ว่าอาตมาคิดอย่างนั้นล่ะ โยมก็บอกว่าโยมเป็นคนแก่ เดิมทีเดียวก็มีความรู้สึกอย่างนี้เหมือนกัน โยมรู้ใจคน บางวันก็หาคนแก่ไม่ได้ มีแต่คนสาววัยรุ่นกับสาวเต็มตัวอายุไม่เกินสิบแปดปีแต่เต็มตัวก็วัยรุ่นก็สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบสอง มาเป็นฝูง นำอะไรต่ออะไรมาดอกโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่นำมาก็เป็นดอกไม้มาถวาย ก็แล้วก็นั่งทำตาเล็กตาน้อย ผู้หญิงฟังคงรู้เรื่องมั้งตาเล็กตาน้อยเนี่ย พอเห็นเธอทำแบบนั้นก็เลยบอกหนู ฉันน่ะแก่แล้วนะ แล้วก็มีสาวคนนึงบอกเขาแก่กว่านี้ผู้หญิงก็ยังทำผัวกันเลย ที่ทำไมแก่เท่านี้จะเป็นผัวผู้หญิงไม่ได้หรือ ก็แต่ว่าถ้าแก่ธรรมดาพอเป็นผัวผู้หญิงได้แต่แก่เป็นพระเนี่ยมันมีเมียไม่ได้ เธอก็ถามว่าจะไม่สึกแน่หรือ ก็ตอบว่าถ้ายังไม่อยากสึกก็ไม่สึกถ้าอยากสึกเมื่อไรก็จะสึก เธอถามว่ามีกำหนดไหมก็บอกกำหนดไม่มี คุยไปคุยมาคุยมาคุยไปเผลอไปเดี๋ยวเดียวหันหน้ามากินน้ำมาลินน้ำจากกระติกพอหันไปทีแม่เจ้าพระคุณเอ๋ย พ้นจากความเป็นคนสาวฟันเฟินไม่มีแต่ตาโหลหนังเหี่ยวไปแล้วบอกเนี่ย ที่ฉันไม่มีเมียก็เพราะกลัวแบบนี้ ก็ถามว่ากลัวอะไร ก็กลัวไอ้หนังเหี่ยวแบบนี้ที่เมื่อกี้มันสาวผ่องใส ยังน่ากอดน่ารักน่ารัก ที่เวลานี้มือแม้แต่มือจะแตะตาจะมองเห็นยังไม่อยากจะมองเห็นเลย แกก็หัวเราะชอบใจ แกก็เลยตอบว่าท่านเริ่มชนะแล้วนะ เอาชนะอะไรว่าชนะความงาม ก็เลยว่ายังเมื่อกี้ยังเห็นว่าเธอสวยอยู่ แต่ฉันก็คิดว่าที่ไม่ต้องการเธอเป็นเมียก็เพราะอะไรรู้ไหมเธอถามว่าเพราะอะไร เพราะว่าเธอเป็นนางฟ้าเธอไม่ใช่คนฉันไม่อยากจะเอาลมมาทำเมียฉัน เธอก็หัวเราะชอบใจกลับมาสาวใหม่ ก็รู้แล้วก็แล้วไปดีแล้วฉลาดอย่างนี้ก็ดีแล้วสักวันหนึ่งข้างหน้าเขาเจอกันนั่นเอง จะมีลีลาหลายลีลา ต่อไปอีกวันหนึ่งเว้นไปหนึ่งวันเอาวันที่สาม ถัดหลังจากนั้นนะ ก็ปรากฏมีเสียงสาวคุยแม้เสียงเรียกเสียงเพราะโหยหวนเอาเขาเขาโหยหวนไม่ใช่เสียงผีนะ เสียงนิ่มนวลเสียงน่าฟัง พอออกมาจากป่าแทนที่เป็นสาวกลายเป็นเสือโคร่ง ฝูงเบลอ พอเดินย่างสามโขงเข้ามาก็นึกในใจมองไปหาเพื่อนถามเฮ้ย มีความรู้สึกไงเว้ย เพื่อนก็บอกว่าไอ้เสือพวกนี้มันไม่กระพริบตานะ เลยบอกว่าตามธรรมดาเสือมันเห็นคนมันไม่กระพริบตาถ้าเพื่อนก็บอกไม่ใช่หรอก สังเกตดูให้ดี เจ้าเสือคนนี้ขนมันไม่พอง ถ้าเสือจะกินคนขนมันพองนี่ประการหนึ่งเสือมาเป็นฝูงแบบนี้ไม่มีตามประเพณีเสือไม่มีต้องไปเดี่ยว แต่นี่มันมาเป็นฝูงนี่คงไม่ใช่เสือธรรมดา ก็เป็นเสืออย่างวันซืนนี่แหละ ผมคิดว่าพวกวันซืนนี่คงจะมาเพื่อนว่าอย่างนั้น ก็เหมือนในเมื่อสรุปแล้ว ก็เป็นว่าเมื่อเสือพวกนั้นเข้ามาใกล้ พวกเราก็นั่งเฉยๆกินข้าวกินน้ำตามธรรมดาธรรมดา เขาสูบบุหรี่ก็สูบไปอย่าทำแล้วก็ทำ ทำท่ามันก็ไม่รู้ว่าเสือมา ในเสือตัวหนึ่งรำคาญถามว่าไม่กลัวเสือหรือเจ้าข้า เสือเสียท่าข้าพเจ้าข้าที่เป็นผู้หญิง บอกว่าเอาแล้วแม่เสือกระบากเอ้ยมาทำไมวันเสือนี่ก็มาเป็นลูกผู้หญิงสาวแล้วก็แก่นี่มาเป็นเสือ ไอ้พวกแกเป็นเสือแบบนี้ดิฉันยังไม่มีเมีย เพราะอะไรไหม ถ้ามีสภาพเป็นเสืออย่างนี้ยังเขายังชั่วสำคัญหน้าตาจิ้มลิ้มพิมพ์เพลาเสียงเพราะจรยานิ่มนวล แต่ถ้าเผลอเมื่อไรเธอก็คว้าเสือกระบากฟางฉันให้ฉันก็แย่นะที่ แล้วพวกตาเธอก็หาขึ้นกับร่างกายเป็นนางฟ้าตอนนี้เป็นนางฟ้าเต็มอัตราไม่ใช่คนแล้ว เปล่งปลั่งสวยสดงดงามมาก ลีลาดีมากเธอก็บอกว่าพวกฉันเนี่ย ที่ท่านใส่บาตรพวกฉันเนี่ยมาใส่บาตรทุกวัน เห็นว่าท่านมีพรหมวิหารสี่ครบถ้วนบริบูรณ์ ฟังให้ดีนะ ก็เห็นว่าท่านมีพรหมวิหารสี่ครบถ้วนบริบูรณ์ประการหนึ่งประการที่สองมีพุทธานุสติ ประการที่สามมี มีธรรมานุสติประการที่สี่มีสังขานุสติและประการที่ห้ามีศีลานุสติ ประการที่หกมีมรณานุสติ ประการที่เจ็ด อุปสมานุสติคือถือพระนิพพานเป็นที่ไป จึงมามีมาใส่บาตรให้ แต่เป็นว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปผู้ฉันจะไม่มารบกวนก็เลยบอกว่าเอางี้ดีกว่า ว่างๆก็มาคุยกันนะจะไปจะเหงาเกินไปนะ ถ้ามาคุยทีหลังก็ไม่ต้องปลอมกันมาเป็นนางฟ้าก็นางฟ้ากันไปเลย ถ้าบอกว่าทำบุญอะไรจึงเป็นนางฟ้าอย่างนี้ ใครทำบุญอะไรใครอยู่ที่ไหนชื่ออะไรพ่อแม่คนเงาเราก็ไม่มีไม่ไม่ถามเขานะ ชื่ออะไรบอกกันมาแล้วทำบุญแบบไหนจะได้ไปเล่าจะบ้านฟังบอกเออถ้าอย่างไรก็ดีนะ ว่างๆฉันจะมาเล่าสู่กันฟังว่าใครทำบุญอะไรเอาพวกขึ้นมาแต่ละคนแต่ละคน แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่อยู่บ้านใกล้เคียงกับว่าของท่านก็มีนะเนี่ยคนเนี้ยสองคนเนี่ยอยู่บ้านไกลๆถามว่าชื่ออะไรแกก็บอกชื่อก็บอกว่าถามว่าเป็นอะไรตายเป็นไข้ตาย เป็นคนที่ใส่บาตรอยู่เสมอ แกก็เลยบอกว่าอาศัยการใส่บาตรกับท่านฉันก็ไม่รู้ว่าเวลาใส่บาตรท่านภาวนาอิติปิโส แต่ว่าเวลาพอก่อนจะตายเห็นภาพพระพุทธเจ้าเด่นชัดมาก ท่านก็บอกว่าเธอใส่บาตรกับพระภาวนาอิติปิโสนี่จะไปจะไปนรกไม่ได้ต้องไปสวรรค์ แล้วฉันก็อยู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ถามว่าโยมชื่ออะไร เธอก็ตอบว่าฉันชื่อโพ คนบางนมโคทั้งหมดรู้จักคนชื่อภูทั้งหมดในสมัยนั้นอรบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน เวลานี้ก็ทุ่มกว่าแล้วประเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาเอายาขึ้นมาให้เมื่อกำลังป่วย แล้วก็หมดเวลาพอดีขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้อ่านและผู้ฟังทุกท่านสวัสดี